สนับสนุนโดยไก่ทอด เค เอฟ ซี
เข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราครับ
ครับ เออเราจะพอร์ตแล้วนะฮะ
ผู้เข้าแข่งขันของเราอยู่ที่แท่นของ
นี่ครับ เค เอฟ ซี สั่งออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอฟ ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และแอปพลิเคชัน เค เอฟ ซี อ่า
ครั้งนี้คุณมาชิง สองแสน บาท
ครับ
กับสมัยที่สองนี้ คุณมั่นใจไหมฮะ คราวที่แล้วเนี่ยผมเห็นชัดเจนเลยว่าเติร์ดเนี่ยไม่ออกมาเลย
เออเติร์ดออกมาบ้าง
ที่ออกมาคนเดียวเลย
เติร์ดออกมาบ้างกูขอร้อง จากใจคนเคยเป็นผู้เล่น
แต่
กูขอ
แล้วครั้งนี้
แต่ถ้าถ้ามองอีกแง่หนึ่งนะฮะ ถ้าเขาไม่ได้ก็คือไม่ได้ แต่ถ้าเขาได้เขาอาจจะได้ก็ได้เออ
อืม
ครับ โอเค
นี่ให้กำลังใจ
ด้วยความให้กำลังใจนะเนี่ย มา รอบนี้เหมือนเดิมนะผม เก็บสะสมคะแนนให้ได้ห้าคะแนน รับไปเลยหนึ่งแสนบาท โดยที่เพลงที่หนึ่งร้องหนึ่งช่วงหนึ่งคะแนน เพลงที่สองร้องหนึ่งช่วงหนึ่งคะแนน เพลงที่สามร้องสองช่วงสองคะแนน เพลงที่สี่ร้องสามช่วงสามคะแนน และเพลงที่ห้าร้องสามช่วงสามคะแนน
อืม
อืม
ถ้าทำได้ห้าคะแนนรับไปเลยสองแสนบาท
ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว แต่ถ้าพอตไม่แตกคะแนนละหนึ่งหมื่นนะ ยังเป็นหนึ่งหมื่นอยู่ คะแนนจะเป็นเท่าเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง คะแนนจะเป็นหนึ่งเท่าเสมอนะครับผม แต่ถ้าคุณไม่ได้คะแนนเลย คุณก็จะได้ไปห้าพันบาทเดิมครับพร้อมเนาะทั้งสองคนพร้อมนะครับสำหรับการเข้าไปชิงหนึ่งสองแสนบาทขอเสียงหน่อย
เอาใจช่วยเอาใจช่วยนะ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเกมรอบแจ็คพอตครับ เพลงที่หนึ่งครับ เราต้องการหนึ่งช่วง ร้องตามแบบฉบับของเบิร์ดธงชัยแม็กอินไต
โอ้
อืม อ่ะ
ใจมันจำเธอไม่จางห่างกันไปไม่นาน นอนละเมอมันทุกวัน ใจมันต้องการจะเจอ
ไป
ไป ฉันถึงต้องวนกลับมา หมุนมาให้เจอกับเธอ ตามมาตื้อกันจนเจอ มาจนกว่าเธอจะให้ใจ ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม
ถูกต้อง
เออ
เอาเว้ยมาแล้วเว้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วรับ หนึ่งคะแนน
เออ ได้แล้วหนึ่งคะแนน และ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะ
นิมิตหมายที่ดี เพลงต่อไปครับโอ
อ่ะแต่เพลงต่อไปก็ยังหนึ่งคะแนนนะครับร้องหนึ่งช่วงเหมือนเดิม และร้องตามแบบฉบับของ มอสปฏิภาณ ทวี เชิญครับ
พี่บัส
อืม เดิมทีเดียวไม่เคยสนใจ มองที่ไรไม่เคยเข้าตา ดูเธอเองเหมือนคนทุกอย่างคง คงจะธรรมดา
เอ๊ะ เอาอย่าง
พอลองลองคบไปไม่นาน มีอาการยิ่งดูยิ่งดี มีอะไรเยอะเต็มไปหมด เธอเป็นคนเข้าที
ไป
อืมอืม
เอา
อันนี้น่าจะไม่ได้เออ
ผมร้องไม่ได้
เอาจริง
ไม่ฟัง
เอาจริงอ่ะกูก็ร้องได้แค่เนี้ย กูก็ร้องได้แค่ท่อนแรกแค่
มันถูกหน้าอก
คำตอบที่ถูกต้องก็คือมันถูกหน้าอกข้างซ้าย
หน้าอกข้างซ้าย
ที่ตรงหัวใจพอดี
ที่ตรงหัวใจ พอดี เป็นอะไรที่ตรงสุด
เออ
ก็ตอนนี้ยังอยู่ที่หนึ่งคะแนน
เออ
ไม่เป็นไรอีกตั้งสามเพลง
อีกสามเพลง อีกสามเพลงเพลงนี้เก็บไปได้อีกหนึ่งเพลงเนี่ย ใกล้เคียงหนึ่งแสนอีกครั้งหนึ่งนะ
สามคะแนน
เพลงนี้ครับผม
เขาเขาเอากี่เพลงนะ
คะแนน
มีทั้งหมดห้าเพลงแต่ว่าต้องการห้าคะแนนเพลงนี้ร้องสองช่วง มีให้สองคะแนน
อ่า
ร้องตามแบบฉบับของวง ยู เอส ที ครับ
วัน
ได้ยินว่าเธอได้เจอกับเพื่อนใหม่ และไปดีๆกับใครคนนั้น ก็คงไม่โทษเธอที่รักเขามากกว่าฉัน ก็เจ็บเหมือนกันแต่พอเข้าใจ
ไป
ไปรักกันแล้วจะไปไม่ว่ากัน อย่ากลัวว่าฉันจะทนไม่ไหว ก็เพียงแค่ย้ำเตือน ว่าเพื่อนยังคงห่วงใย จะเจ็บเท่าไรแต่ใจคิดถึง
ผ่านมาทางนี้เมื่อไรให้เธอเข้ามาทักทายบ้าง อาจยังมีที่ตรงกลางให้เธอเข้ามาพักใจ ไป
อย่าทำห่างเหินหมางเมินจนเหมือนคนไม่มีเยื่อใย
ตกคำ
ตกคำสลับกันดิ
ตกค
ฟังเฉลยครับ
อย่าทำห่างเหินหมางเมินกันจนเหมือนคนไม่มีเยื่อใย
ขาดไป
หากเธอมาวันไหนฉันยังยินดี
เจ๊ตกไปคำเดียวก็ผ่านแล้ว
อย่างเดียวเอง
ตอนนี้ ตอนนี้ ทีมดองครับ ถ้าคุณอยากได้หนึ่งแสนบาท พลาดไม่ได้แล้วนะครับ เพลงนี้ อ่ะโฟ
อ้าวเพลงที่สี่แล้วนี่ใช่ไหม
เพลงที่สี่แล้ว
เพลงที่สี่ ร้อง ตามช่วง อะไรก็มีห้าสามคะแนนร้องตามแบบฉบับของ นูโว
อืมอืมอืม
กองได้ไหมเพลงนี้เนี่ย
อืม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 
รู้แล้วว่าเราเลิกกัน รู้แล้วว่าเป็นเพียงเพื่อน ฉันรู้และยังย้ำเตือนอยู่ในใจ ไป
ไม่หวังจะให้เหมือนเดิม ไม่คิดที่จะเลิกไป เพราะรู้ว่ามันตายไปไม่มีทาง
เออ
ที่ยังค้างคือความรู้สึก ที่มันลึกจนเกินจะเลือนอืมไป
อืม แจ็คพอตไม่แตกแล้วสะสมให้เยอะแล้วกันนะผมในเพลงหน้า ฟังเฉลยครับ
เพราะฉันมักจะเผลอใจ และคิดไปจนเกินเพื่อน คล้ายๆว่ายังเลอะเลือนอยู่ในฝัน
โอ้โหพลาดหนึ่งแสนไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร เก็บอีกสามหมื่นเพื่อให้ได้เป็นหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทให้ได้นะครับ
ไอเพลงที่อาฉันร้องได้เว้ยคือเพลงที่อา
เพลงนี้ ร้องสามช่วง มีให้สามคะแนน เพลงนี้ เรามีให้สามช่วงร้องสามร้องสามช่วงมีให้สามคะแนนนะครับ รับอีกสามหมื่นเป็นสี่หมื่นให้ได้ ร้องตามแบบฉบับของแหวนทิติมาสุนตะสุนทรครับ
อืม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 
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวได้ข้างไกลไม่มีใครสักคนฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญฝ่าลมและฝนมาโดยลำพัง
ไป
แต่มาวันนี้คุกคีกับเธออยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลัดพลั้งฉันยังมีเธอ
อืมอืมอืม
เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยวสองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที
ไป
หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเราจะเดินไปทางใด
ตกคำอีกแล้ว
ตกไปคำหนึ่งฟังครับ
หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น
ตกแค่คำว่าหากคำเดียว
อุ้ย
มารายการนี้ตกคำก็ไม่ได้
ตกคำไม่ได้
ไม่ได้ดิ
อันนี้เช็คทุกค
ตกคำไม่ให้ เราให้ทุกค
อุ้ย
ำอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
วันนี้ วันนี้แจ็คพอตไม่แตกครับผมว่าเชิญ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 
โอ้ย
นะแต่อย่างน้อยก็ได้ไปหนึ่งคะแนนนะคะ
หนึ่งคะแนนก็รับไปอีกหนึ่งหมื่นบวกกับสะสมเดิมอีกหนึ่งแสนเป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ
เยอะ
เออ
แต่แต่เยอะแต่ถือว่าเยอะ
และก็ยังมีสิทธิ์รักษาแชมป์ได้ต่อนะฮะ
สมัยหน้าชิงสามแสน
เยอะมาก
โอ้ย
เอาแหละดูซิว่าแชมป์ของเราจะเป็นแชมป์สามสมัยเป็นทีมแรกของรายการเราได้หรือไม่นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะผมสร้างเสียงหัวเราะเสียงเพลงที่ไพเราะซะเหลือเกินนะผมโดยเฉพาะพี่ปากับปุ๊กนะครับผม
อืม
ใช่อะไรนะ ฮะ
ไพเราะเหลือเกิน
สร้างหัวเราะหัวเราะหัวเราะเหลือเกิน
ครับผม ขอบคุณคุณก้องชาววัดนะผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และกลับมาพบกันใหม่ในคาราโอเกมครับ ติดตามแบบไม่คัดได้ที่ทุกวันพุธต้นเดือนทาง
เดี๋ยวพาเชลสตูดิโอสองฮะ
ย้อนหลังทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนนะครับ ในช่วงเวลาของ
อ่ะ Sing Along Friday ครับทาง
Sing Along Friday
ทวิช ดอท ที วี แสลช Fourtytv สี่สี่นะครับและอีกทีนะครับ วันจันทร์นะครับ ทาง Fourtytv เจพัททาง YouTube ฮะ
ครับ อ่ะเอาแล้วผม ดูซิว่าครั้งหน้าเรา จะเป็นแชมป์สามสมัยได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับคาราโอเกะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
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 ขอขอบคุณ เค เอฟ ซี และกระสอย ผลิตภัณฑ์ซักผ้าปาวินวอช ดัชมิลไลฟ์พลัสมันฝรั่งทอดกรอบเล All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hygiene Expert Care เอ ไอ เอส ห้าจี